สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมารวมรถเก๋งให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของแต่ละคันกันเลยนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูตัวรถที่ราคาไม่ถึง 300,000 นะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ ตัวรถแต่ละคันที่คัดเข้ามาเป็นรถคัดเกรด A ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของแต่ละคันกันเลยพาลูกค้ามาดูตัวรถคันแรกเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.5 ตัว S นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมตัวรถที่จะได้เป็นปี 2010 ด้วยเลย คันนี้นะคะมาพร้อมตัวรถที่จะได้เป็นรถสีดำเราไปดูโครงสร้างตัวรถของคันนี้รอบคันกันก่อนเลย หัวน็อตนะคะไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับโลโก้ Toyota ที่สลักมาให้นะคะ เดิมจากโรงงานเลยด้วย คันนี้นะคะ หัวน็อตซ้ายและขวาไม่เคยมีรอยไขไม่เคยมีรอยถอดด้วยเลย ที่แก้มนะคะก็ไม่มีรอยไขรอยถอดรถที่คัดเข้ามาสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้เลยนะ เครื่องยนต์นะคะ VVTi เครื่อง 1.5 นะคะ ประหยัดน้ำมันอีก 1 คันเลยนะคะ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถโครงสร้างเดิม ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังแต้มให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย นี่ มาแต้มสีสวยๆเดิมๆนะคะ แต้มให้กับลูกค้าได้เห็นเลยนะ แบตเตอรี่ได้ในส่วนตัวแบตเตอรี่แห้งด้วย คันนี้นะคะ ปี 2010 สีดำแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ได้ในส่วนของตัวล้อนะคะ ที่จะได้มาเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้ว ตัดหมอกคู่หน้า สเกิร์ตรอบคันนะคะสำหรับตัวรถของคันนี้ เรามาดูตัวยางของคันนี้กันบ้างดีกว่านะ นี่เลย คันนี้มาพร้อมยางมิชลีนนะคะ ปี 19 สัปดาห์ที่ 27 แม็กเดิมไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาท หัวน็อต4รู มาแต้มสีของหัวน็อตก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย สเกิร์ตด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยรอบคันพร้อมกับตัวรถที่ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็น Engine Start ด้วย ล็อกรถปลดล็อกได้เลยนะคะ ควบคุมการใช้งานนะคะ จากรีโมทนั่นเอง รีโมทนะคะปลดล็อกล็อกรถได้นะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเปิดในส่วนตัวภายในคันนี้ให้ลูกค้าได้รับชมกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมที่อิงด้านข้างนะคะ จะเป็นผ้ากระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลย ควบคุมนะคะเป็น Engine Start แล้วนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction 1ฝั่งสามารถเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ นี่หน้าปัดตัวรถของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ อยู่ด้านบนตรงกลางแบบนี้เลย แอร์เป็นแอร์ manual แอร์หมุนนั่นเอง เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดภายในเบาะผ้าสีดำนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆนะคะคุณลูกค้าค่ะเรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านในตัวรถคันนี้ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ พับได้หลายแบบเลย เขาก็จะมีวิธีสอนการใช้งานได้ด้วยนะ นี่ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำด้านหลังตัวรถคันนี้มีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งให้เรียบร้อย ด้านท้ายนะคะยาริสคันนี้นะคะ Limited ด้วยตัว S Limited นะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้แฮชแบ็ก5ประตูอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ลูกค้าได้รับชมเลย นี่ ด้านหลังตัวรถของคันนี้นะคะโช้คอาจจะฝืดหน่อยนะคะ เพราะว่าปีค่อนข้างลึก แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่แน่นอน เดี๋ยวหยอดในส่วนของตัวน้ำมันให้นะคะ มันอาจจะฝืดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแก้ไขได้ คันนี้โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย เรามาดูหัวน็อตด้านท้ายกันบ้าง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด โครงสร้างสวยๆเดิมๆ ด้านท้ายของคันนี้นะคะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะ นี่แฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ ถัดมาบ้าง เรามาดูคันนี้เลย Honda City นะคะคันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว Honda City 1.5 SV นะคะ สีบรอนซ์เงินมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าสีเทาดำโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 600,000 ไม่ใช่นะคะ 269,000 บาทเท่านั้น 1.5 SV ปี 2008 เลขไมล์เพียง 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส มาพร้อมบอดี้โครงสร้างคันนี้นะคะ Honda i-VTEC เครื่องยนต์นะคะ1,500หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอด ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ พร้อมโครงสร้างของคันนี้นะคะ เดิมๆเลยด้วย ใครที่กำลังมองหารถหรือว่าเปรียบเทียบสเปคกันอยู่ หรือว่าหารถนะคะ ไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับคันนี้ ฝากระโปรงรถนะคะสติกเกอร์อยู่ครบเลย สติกเกอร์ของตัวรถยังอยู่ครบนะคะ เลขตัวถังก็ยังติดอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย สติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆมอกก็ยังอยู่ครบแบบนี้ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมตัวแม็กนะคะที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงาน แม็กคันนี้เป็น two-tone สีดำตัดโครเมียมหัวน็อต4รู คันนี้มาพร้อมตัวยางนะคะ ที่ถือว่าใหม่มากๆ นี่ยางคันนี้นะคะ หาปีก่อนนะคะ นี่เลยยางคันนี้นะคะปี 2020 สัปดาห์ที่ 48 นะคะ ได้ยางใหม่มาด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ รอบคัน ติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะเป็นที่จับโครเมียมนะคะ ด้านนอกของตัวรถนะคะ ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นกุญแจนะ แต่ว่าล็อกรถปลดล็อกได้นะคะ กดปุ่มนี้ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่า นี่ในส่วนของภายในคันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction 1ฝั่ง คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวจอนะคะเป็นแบบดิจิตอลวิทยุเดิมๆเลยนะคะคันนี้ MP3 ได้นะคะ คุณลูกค้าขา FM AM ได้อยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถนะที่เป็น Air Manual เกียร์ออโต้นะคะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ควบคุมการใช้งานคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลย กระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งอื่นจะยังไม่ใช้ออโต้นะ ด้านหลังตัวรถของ City นะคะ ถือว่าไม่แคบเลยนะคะ นั่งสบายมากๆ เพราะว่าส่วนตัวของเอิญก็ใช้ City อยู่ด้วย นี่ด้านในถือว่ากว้างนะ ไม่แคบเลยนะคะ เครื่อง1,500คันนี้นะคะออกต่างจังหวัดก็ได้ ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ขับในกรุงเทพก็ได้เหมือนกัน ไฟท้ายด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบหลอดไส้ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 2 จุดเลย ทะเบียนรถชอเชอร์บอใบไม้ 2025 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย City iVTEC นะคะ อยู่ครบเลย ตัวไล่ฝ้าติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ด้านท้ายเปิดได้จากตัวภายในอย่างเดียวนะคะ นี่ บอดี้เดิมๆแบบนี้นะคะ ราคาคันนี้ 269,000 บาท ปี 2008 1.5 SV เลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เลย แนะนำนะลูกค้าขา โครงสร้างเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูคันถัดมากันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้เป็นตัว Mazda 2 คันนี้นะคะ Mazda 2 นะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้า multi-reflector ไฟด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ ที่เป็นของ Mazda กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับสีเดียวของตัวรถเลย เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า นี่ คันนี้นะคะต้องบอกก่อน นี่ คันนี้นะคะเป็นตัว Mazda 2 นะคะ 249,000 บาท ปี 13 เลขไมล์ 116,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ 1.5 นะคะ คันนี้เครื่อง 1.5 นะคะ ก็ประหยัดน้ำมันอีก 1 คันเลย ดูเครื่องนะคะ ลูกค้าขาไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม เครื่องเดิมๆ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้อาจจะมีรอยไขในส่วนของตัวฝากระโปรงมาบ้างนะคะ ที่อาจจะเก็บในส่วนของตัวรอยสะเก็ดหินของฝากระโปรงนะ แต่ว่าฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้าขานี่ ทุกอย่างยังอยู่ครบแบบนี้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน เพราะเม็ดอาร์คยังเรียงกันสวยๆแบบนี้ แต่ว่าตัวหัวน็อตไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่แน่นอนนะคะ ลูกค้าขาโครงสร้างที่แก้มนะคะ ไม่มีโดนชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอน เพราะว่ารถที่คัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด A นะ หัวน็อตนะคะ ซ้ายด้านขวาและด้านซ้ายเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเดิมๆเลยนะ แต่ว่าฝากระโปรงอาจจะมีร่องรอยของการไขมาบ้างนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ปี 13 แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลึกนิดนึง แต่ว่าในส่วนตัวเครื่องคันนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูตัวยางคันนี้กันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมแม็กนะคะ ที่จะได้เป็นเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานหัวน็อต4รูนะคะ พร้อมโลโก้ของตัว Mazda นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย นี่ยางก็ถือว่ายังได้ใหม่ๆอยู่นะ ลูกค้าค่ะปี 19 สัปดาห์ที่ 20 นี่หน้ายางก็ถือว่ายังใหม่ๆอยู่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยรอบคัน ควบคุมการใช้งานของคันนี้เป็นกุญแจนะ กุญแจนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็เปิดฝาด้านท้ายได้เลยนะคะ จากตัวรีโมทนี้คือเปิดแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูภายในกันก่อนก่อนที่ไปดูด้านหลัง ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction 1ฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ คันนี้พวงมาลัยนะคะ ถือว่าไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นภายในคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมจอวิทยุนะคะ FM AM ได้นะคะ CD ได้อยู่นะคะ แล้วก็มี Airbag นะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาของคนนั่งเลย ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ในการขับขี่หน้าปัดเป็นดิจิตอลคันนี้หน้าปัดดิจิตอลนะคะ คุณลูกค้าขาภายในคันนี้ได้เบาะผ้าสีเบจนะ คันนี้เบาะผ้าสีเบจนะคะ มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกกระจกเป็นบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ โลโก้นะคะของโครเมียมคาดยาวด้านล่างนะคะ เป็นมาสด้า2เลย อยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันบ้าง ต้องบอกเลยนะคะว่าด้านท้ายของคันนี้มีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งให้เรียบร้อย สเกิร์ตด้านหลังก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทะเบียนรถ 3ขอไข่กไก่ 691 ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ไฟทับทิมคู่หลังก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน โลโก้มาสด้าก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้มีตัวไล่ฝ้านะคะ ด้านหลังของตัวรถมาให้ด้วย ด้านท้ายคันนี้นะคะ พยุงเป็นโช้คนะคะ พื้นที่ด้านในถือว่าไม่แคบเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ พื้นที่ด้านในนะคะเขาจะออกเป็นทรงอ้วนนะคะ นี่ ด้านในถือว่ากว้างอยู่นะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 2 ใบใหญ่ ๆ พื้นที่ด้านหลังคันนี้นะคะ หัวน็อตด้านท้าย นี่ตัวโช้คเดิมๆเลย หัวน็อตด้านท้ายก็มีรอยไขรอยถอดอยู่นะ อาจจะเก็บในส่วนของตัวสีมานะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักแน่นอน นี่ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นี่ซ้ายนะคะ และขวานะคะของตัวมาสด้าโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอน นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ไม่มีสาดสีด้านท้ายด้วย หัวน็อตนะ อ่ะด้านท้ายของคันนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะ นี่เลยมาด้านะคะคันนี้มาด้า2ใครสนใจคันไหนก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ คันนี้ราคา 249,000 บาทนะคะ 249,000 บาท ได้รถปี 2013 ไปเลยของค่ายมาด้านั่นเอง เรามาดูคันถัดมากันบ้าง Toyota Vios นะคะ ขึ้นชื่อเลยเครื่องทนนะคะ สมรรถนะการวิ่งนะคะ ทนทานแน่นอนสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานเพราะว่าเครื่อง1,500ด้วย คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ VVTi ก่อนไปเครื่องยนต์เรามาดูราคากันก่อน สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะ 225,000 บาท 1.5 ตัว E ปี 2009 นะคะ เลขไมล์ 100,000 กิโลเมตร ไม่น้อยนะ ขนาดรถนะคะ ปี 2009 นะคะ เลขไมล์ 100,000 กิโลนะคะ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส รถบอดี้เดิมๆเลย เรามาดูโครงสร้างกันก่อน นี่ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยถอดเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ สลักโตโยต้านะคะ ที่ฝากระโปรงออกมาจากศูนย์ก็มาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด สภาพโดยรวมคือสวยจริง หัวน็อตด้านแก้ม ไม่เคยเก็บสีนะคะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย แบตเตอรี่แบบแห้งนะคะของ Panasonic เครื่องยนต์ VVTi นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ ที่แก้มด้านซ้ายก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะ บอกเลยคันนี้ห้องเครื่องสวยจริงนะคะ ไม่ช้ำเลย ไฟด้านหน้านะคะ ก็เป็น multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน เรามาดูนะคะ ตัวยางและแม็กคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะได้ในส่วนตัวล้อเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ ได้ล้อแม็กด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถนะที่จะได้เป็นยางปี 2020 นะคะคันนี้ได้ยางปี 2020 ด้วย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ VVTi ไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้วยคันนี้นะ ได้ครบเครื่องมากๆ มาพร้อมกับตัวกระจกเดิมๆเช่นเดียวกัน ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจไขนะคะ ล็อกรถปลดล็อกได้นะคะ จับตัวกุญแจนะ แต่ว่าเปิดด้านท้ายนะคะ จะเปิดได้แค่ภายในของตัวรถนะคะ ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำภายในคันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกได้เลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยที่ไม่มีออปชันใดๆ แต่ว่า นี่คอนโซลตรงกลางนะคะ ของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอที่จะได้เป็นคอนโซลตรงกลางแบบนี้เลย แอร์เป็น manual เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดภายในเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในคันนี้เบาะผ้าสีดำเพดานไม่ช้ำเลย ไม่มีร่องรอยยันอักขระใดๆ ทิ้งไว้เลยนะคะ บอดี้คันนี้คือดีครบเครื่องครบจบมากๆ ด้านล่างตัวรถนะคะ ก็จะคาดด้วย Vios นะคะ ที่เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้าง คันนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังมีที่วางแก้วมาให้1ฝั่งนะคะ ด้านในถือว่านั่งได้อีกนะคะ ประมาณ 2-3 คนนะคะ เด็กเล็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลยนะคะ ว่าเอาไปให้ใครใช้นั่นเอง อ่ะ ด้านหลังตัวรถสภาพโดยรวมค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับตัว Vios คันนี้นะ ด้านท้ายของคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ทั้ง 2 จุดของตัวรถนะคะ ช่วยในการถอยนะคะ แล้วก็ติดสปอยเลอร์หลังมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ รุ่นย่อยตัว EV ออสอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวด้านท้ายที่มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อย คู่หลังนะคะ ไฟท้ายด้านหลังคันนี้เป็นแบบหลอดไส้นะ สวยๆเดิมๆเลย ใครที่กำลังเปรียบเทียบหรือว่าหารุ่นไหน สเปคไหนอยู่นะคะ แนะนำนะรับชมกันนี้ก่อนนะคะ รับชมก่อนเพื่อที่ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกรถนะ นี่เลย ถัดมาเลยคันสุดท้ายนิสสันมาร์ชนะคะคันนี้นี่ตัวเอกเลยนะ เพราะว่าราคาดีด้วยสำหรับคันนี้นะคะนิสสันมาร์ชสีขาวนะคะ ราคาคันนี้ตั้งอยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ 1.2 ตัว E Eco Car นะคะคันนี้ปี 11 เลขไมล์ 160,000 กิโลเมตรนะคะ เครื่องเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวโครงสร้างเดิม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ เรามาดูตัวเครื่องกันเลย ตัวเครื่องคันนี้เครื่องเดิมเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ที่สำคัญเลขเทรดของตัวรถคันนี้ก็ยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้เรียงกันสวยๆเลยนะ นี่ตัวคานยังมีสติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆ พร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นแบตเตอรี่นะคะของ Panasonic ด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้อาจจะมีรอยไขของตัวฝากระโปรงนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่นะ เม็ดอาร์คโครงสร้างก็ยังอยู่ครบนะคะ กดไปนะคะ เป็นรอยเล็บแบบนี้ด้วย ตัวซีลเดิมยังอยู่นะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้ นี่ ซ้ายและขวานะคะ ยังปิดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมฝากระโปรงที่จะได้นะคะ ไม่บุบไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เบือนด้วย นี่คันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวภายในให้ดูกัน ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะ เปิดด้านท้ายได้นะคะ ล็อกรถปลดล็อกนะคะ ติดตั้งให้เลยนะคันนี้มาพร้อมคิ้วกันสาดนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ภายในนะคะไม่มีออปชันในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ แต่ว่ามีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง พวงมาลัยไม่ช้ำเลย มาพร้อมกับตัวจอนะคะ วิทยุ CD FM AM ได้นะคะ แอร์ manual เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ นี่หน้าจอนะคะเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็มาพร้อมออปชันนะคะที่ กระจกนะ คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ แต่ว่าปรับในเลนกระจกออโต้ได้ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกติดตั้งให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัวกระจกบานเลื่อนที่เป็นออโต้เรียบร้อยเลย นี่ภายในของคันนี้ บอกเลยว่าดูดีนะแฮชแบ็ก5ประตูนิสสันมาร์ชนะคะ เหมาะนะคะ ลูกค้าที่หารถไว้ใช้งานใช้งานจริง ๆ เพราะว่าราคาเขาถูกจริง ๆ นี่ด้านในนะคะของตัวรถนะคะ ไม่ช้ำเลยภายในเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำ ด้านหลังแฮชแบ็ก5ประตูนะคะคันนี้ โครงสร้างด้านท้ายเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลย ทะเบียนคอระฆังกอไก่ 413 ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ท่อเดิมมาพร้อมโครงสร้างด้านหลัง ซ้ายและขวาอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวเหรียญสลึงนะ นี่โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ ฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆเลยด้วยมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าเปรียบเทียบรถกันอยู่นะคะ หรือว่าหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำนะคะ ลูกค้าดูคลิปนี้จบนะคะเลือกรถได้เลย เพราะว่าราคาถูกจริง ๆนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ อยากได้คันไหนนะคะ แนะนำว่าเดี๋ยวเอิญเช็คราคากลางของทางบริษัท และก็ธนาคารให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ว่าแต่ละคันได้ยอดจัดเท่าไหร่นะคะ ตัวรถทุกคันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากซื้อเงินสดนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อหาเอิญได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถคันไหนก็ตามนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ